โอ้ยตอนนี้คุณอยู่กับ PeExTic Research อะไรที่ต้อง research เรา search มาให้แล้ว Pokemon Scarlet Violet วันนี้นะครับ ผมก็จะ มาเป็นไกด์ให้เหมือนเดิมนะครับว่าใช้ตัวไหน solo raid 7ดาวรอบนี้ดีนะครับ ซึ่งรอบนี้ก็คือเจ้าตัวที่วิ่งวนไปวนมารอบตัวผมนะครับเจ้าไดเคนคินั่นเองนะครับ นี่ก็คือหนึ่งใน starter จากภูมิภาคฮิซุยนะครับหรือว่าภาค Legends Arceus นั่นเอง ก็เจ้าตัวนี้เนี่ย ก็เข้ามาเป็นตัวที่2นะครับคิดว่าตัวต่อไปคงเป็นบัคฟูลแหละนะครับ เราก็มาดูกันที่detail ของเจ้าไดเคนคิตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับ เอาอย่างแรกเลยนะครับก็คือระยะเวลาของอีเวนต์7ดาวรอบนี้นะครับก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 31 มีนานะครับไปจนถึงวันที่ 3 เมษายน 2023 นะครับโดยเจ้าไดเคนคิตัวนี้นะครับก็จะเป็นโปเกมอนธาตุน้ำนะครับ starter ธาตุน้ำจาก Gen 5 อยู่แล้ว แล้วก็จะมาใน Tera Type นะครับธาตุแมลง นิสัยนะครับก็ล็อกไว้ที่ Lonely นะครับก็คือเพิ่มพลังโจมตีกายภาพแล้วก็ลดพลังป้องกันนะครับ ability เนี่ยก็มาเป็น ability HA เลยนะครับ Shell Armor ป้องกันการโดนตีติด Critical นี่ครับ ส่วนท่าที่ติดนะครับก็จะมีท่า Aqua Cutter นะครับ Mega Horn Night Slash แล้วก็ Drill Run ซึ่งท่าเหล่านี้นะครับเป็นท่าที่มีโอกาสตีติดคริแบบเพิ่มขึ้นนะครับ ก็เจ้าไดเคนคิตัวนี้เนี่ยมาสาย Critical เลยนะครับ คือมาแบบมาถึงก็จะมีการกด Focus Energy ด้วยนะครับเพื่อเพิ่มอัตราติดคริของมันนะครับทำให้มันตีเป็นตัวที่ตีคริรัวๆมากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะใช้ตัวไหนที่จะไปสู้กับอัตราการติดคริที่มันสูงขนาดนี้นะครับ ก็ไปดูตัวที่ผมแนะนำกันเลยดีกว่านะครับ ปกตินะครับตัวนาคเนี่ยจะเป็นฝ่ายล่าหอยมากินนะครับ แต่ว่าในครั้งนี้จะเป็นฝ่ายถูกหอยล่าแทนนะครับ ตัวที่ผมแนะนำในครั้งนี้นะครับนั่นก็คือเจ้าครอยสเตอร์นะครับหรือว่าเจ้าพานเชลนั่นเอง ก็โปเกมอนตัวนี้นะครับเป็นโปเกมอนธาตุน้ำแล้วก็น้ำแข็งแล้วก็ไม่แพ้น้ำอยู่แล้ว ส่วนน้ำแข็งก็มันก็ไม่ได้การอะไรพิเศษหรอก แต่ว่าก็เป็นตัวที่ดีที่สุดเท่าที่ผมลองมาหลาย ๆ ตัวแล้วนะครับ จริงๆโคไลดอนนะครับใช้งานกับ raid ครั้งนี้ได้เหมือนกัน แต่ว่าโคไลดอนเนี่ยเป็นตัวที่ผมรู้สึกว่าน่าจะมีกันน้อยใช่ไหมเพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์การเล่นภาคไวโอเลตน่าจะเยอะกว่านะครับ แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่หาได้ไม่ว่าจะเป็นภาค Scarlet หรือ Violet นะครับก็หามาใช้งานกันได้ ผมก็เลยจะแนะนำแค่ตัวนี้ตัวเดียวแล้วกันนะครับธาตุพื้นฐานก็คือธาตุน้ำกับน้ำแข็งเนาะแล้วก็ใส่ Tera Type เนี่ยเป็นธาตุน้ำนะครับก็หาจับตัวที่เป็น Tera ธาตุน้ำมาเลยก็แล้วกัน ส่วนไอเทมที่ถือนะครับถือเป็น Shell Bell ตีแล้วดูดเลือดเหมือนเดิม ส่วนบิวอย่างอื่นนะครับก็เอาที่ EV ก่อนแล้วกันนะครับ EV เนี่ยผมจะลงเป็น HP 252 นะครับ ATK 252 แล้วก็ใส่นิสัยเป็น Adamant นะครับเพิ่มพลังโจมตีกายภาพลดพลังโจมตีเวทนะครับ Ability เนี่ยใช้เป็น Shell Armor นะครับป้องกันการติด Critical นะครับคือป้องกันการโดน Critical นั่นเอง เพราะว่า raid 7ดาวตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่มาตี Critical อย่างเดียวเลยนะครับ ส่วน move ที่ใส่นะครับก็จะใส่เป็นมีท่าโจมตีท่าเดียวนะครับคือท่า Laser Shell นะครับเป็นท่าที่ตีแล้วเนี่ยมีโอกาสลดพลังป้องกันอีกฝั่งด้วย แล้วก็อีก 2 ท่า 3 ท่านะครับที่ มันเอามาใช้ได้แบบตลอดนะครับ ก็คือถ้า Iron Defense นะครับที่ buff พลังป้องกันของเรา แบบทีละ 2 ระดับนะครับ ก็ทำให้เรารับ damage เบาลงแบบมากๆ กับท่า Shell Smash นะครับที่จะเป็นท่า buff พลังโจมตีทั้งเวททั้งกายภาพ แล้วก็ speed นะครับ2ระดับอย่างละ 2 ระดับเลยนะ แล้วก็ลดพลังป้องกันทั้งกายภาพและก็เวทของเราเนี่ยทีละ 1 ระดับก็เป็นท่าที่แลกนะครับกับความแรงแต่ว่าบางลงเราก็จะเอามากดแบบสลับกันระหว่าง Iron Defense นะครับกับ Shell Smash นะครับกดสลับกันไปสลับกันมา เพื่อให้มัน ทั้งตีแรงแล้วก็ป้องกันยังคงเยอะเหมือนเดิมนะครับไม่โดนลดพลังป้องกันไปแล้วก็ Substitute เนี่ยก็ถ้าพลังป้องกันเราเยอะมากๆแล้วนะครับเรากด Substitute มาเนี่ย เราโดน damage อีกฝั่งมา Substitute จะไม่ fade ออกนะครับก็จะแบบเป็นอมตะได้เลยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่า เจ้าพันเชลเนี่ยเป็นตัวที่เหมาะมากๆเพราะว่าพลังป้องกันกายภาพเนี่ยสูงมากๆเลยนะครับพลังป้องกันกายภาพตัวนี้เนี่ย ผมจำไม่ได้ว่าร้อยเท่าไหร่แต่น่าจะ100 150 160ประมาณนั้นเลยมั้งพลังป้องกันกายภาพแบบพื้นฐานของมันนะครับเพราะฉะนั้นเป็นตัวที่ยืนกายภาพได้ชิวๆอยู่แล้วนะครับ ส่วนการสู้เนี่ยจริงๆไม่ได้มีรูปแบบอะไรตายตัวนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าเรามีท่าอย่างท่าIron Defense กับท่า Shell Smash 2ท่าที่เป็นท่า buff เนี่ย ผมจะลงมาแล้วก็กด Iron Defense รัวๆนะครับจนกว่าบอสจะเปิดโล่ล้าง debuff ตัวเองแล้วก็ล้าง buff ฝั่งเรานะครับเราจะกด Iron Defense รัวๆไปเลยนะครับเพื่อให้เลือดเราเหลือเยอะที่สุดไว้ก่อน หลังจากที่โดนเคลียร์ทุกอย่างหมดแล้วนะครับ reset ทุกอย่างแล้วเนี่ยก็จะ Iron Defense รัวๆไปเหมือนเดิมนะครับรัวๆไปเรื่อยๆนะครับรัวๆไปเลยจนเต็ม 6 ระดับนะครับก็คือกดไป 3 ทีแล้วหลังจากนั้นก็จะมากด Shell Smash นะครับอีก 3 ทีนะครับ และหลังจากที่ buff ทุกอย่างเต็มนะครับเราก็จะ ทำการเริ่มตีนะครับตีมันเพื่อเก็บ stack การแปลง Tera นะครับแล้วก็จะมีอีกครั้งหนึ่งที่ประมาณเลือดประมาณปลายหลอดนะครับเลือดแบบเหลือน้อยๆแล้วนะครับบอสจะมีการล้างสถานะอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็ทำเหมือนเดิมครับคือโดนล้างแล้วเราก็ buff ใหม่นะครับก็ใช้ step นี้ไปเรื่อยๆนะครับคืออย่างที่บอกนะครับว่าไม่ได้มี รูปแบบการสู้ที่มันตายตัวหรือว่าต้อง buff จังหวะไหนจังหวะไหนนะครับก็แค่ buff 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 ไปนะครับ buff พลังป้องกันรัวๆนะครับแล้วก็ buff พลังโจมตีแล้วก็ตีตีตีมันไปนะครับก็ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ หรือว่าถ้าใครแบบอยากเล่นสายอมตะนะครับก็คือ buff ให้สุดไปเลย buff พลังป้องกันให้สุดแล้วทีนี้บอสจะตีเราไม่เข้าแล้วเรากดSubstitute นะครับทีนี้บอสตีมากี่ทีกี่ทีนะครับมันก็จะ ติด Substitute อยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันไม่มีสูตรตายตัวนะครับก็แค่ลงมา buff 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 นะครับแล้วก็ตีตีตีนะครับเพราะว่าถ้าตีเราเนี่ยมันก็ มีโอกาสลดพลังป้องกันด้วยส่วนท่า buff เรามันก็ทั้งแรงขึ้นแล้วก็มี buff พลังป้องกันด้วยนะครับแต่ว่าถ้ามัวเล่นอย่างผมเนี่ยคืออย่างผมมัว buff เล่นนะครับจนแบบ <laughs> จะไม่ทันเวลาเอานะครับก็ใครจะเอาไปใช้ก็คือ ลองใช้แบบว่า ลองหาจังหวะของตัวเองเอาแล้วกันนะครับเพราะว่าอย่างจังหวะผมเนี่ยคือผมบ้า buff นะครับ buff จนแบบว่าเวลาจะหมด <laughs> ยังไม่ทันได้ตีเลยนะครับ buff อย่างเดียว ก็เป็นตัวที่ผมคิดว่าน่าจะง่ายสุดในการเอามาโซโล่แล้วนะครับแล้วก็โอกาสชนะคือมัน 100% อยู่แล้วนะถ้าไม่มัวติดเล่นนะครับไม่มัวแบบ บ้า buff เหมือนผมนะครับ <laughs> ขนาดผมบ้า buff นี่ยังฉิวเฉียดนะครับ แต่จริงๆเนี่ยทำเวลาได้ดีกว่านี้คือแบบก็มันก็ทำได้นะครับ แค่ลองแบบกะจังหวะแล้วก็กะ damage ให้ถูกนะครับก็เรียบร้อยแล้วครับก็จับมาเรียบร้อยแล้วกับเจ้า ไดเคนคินะครับโปเกมอน starter จาก ภูมิภาคฮิซุยนะครับจากภาค Legends Arceus คิดว่าตัวต่อไปคงไม่พ้นบาคุฟุนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้าพันเชลนะครับจริงๆอย่างที่บอกนะครับว่าโคไลดอนก็ใช้งานได้เหมือนกันนะแต่ว่าโคไลดอนเนี่ยก็ลองไปบิวกันเองแล้วกันมันบิวไม่ยากหรอกนะครับก็แค่ใส่ท่าตีตีตีไปนะครับแต่ว่าเจ้าพันเชลนี่ก็จะเป็นตัวที่แบบค่อนข้างจะชัวร์กว่านะครับว่าผ่านได้นะครับแล้วก็หากันง่ายๆนะครับอย่างโคไลดอนเนี่ยมันมีแค่เป็นตัว Exclusive เฉพาะภาค Scarlet เนาะมันก็จะคนที่เล่นภาค Violet ก็คงจะหาไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นก็มีตัวเลือกให้นะครับคือเจ้าพันเชลนี่แหละ ยังไงถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าช่องของเราเนี่ยสามารถสมัครสมาชิกได้แล้วนะครับเข้ามาร่วมเป็นสมาชิกกิลด์นะครับ50 บาทต่อเดือนหรือว่าจะเป็นสมาชิกกิลด์ขั้นสูงนะครับ150 บาทต่อเดือนและสามารถเข้า Discord ของเรามาพูดคุยชวนกันเล่นเกมนะครับแล้วก็สามารถเข้าได้ถาวรเลยนะครับต่อให้ไม่ต่อสมาชิกก็ยังสามารถอยู่ใน Discord ได้นะครับ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบาย